วัดจากความเร็วที่เราแบบละมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็จะพยายามมองตรงนี้ว่าเราได้พัฒนาขึ้นบ้างหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
เท่าที่ดูนี่มันไปเยอะมากไป เป็นทีละร้อยๆเรื่องเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่เป็นหมดนะอาตมาก็เป็น ไม่คิดว่า มันจะเลิกได้อ่ะใช่ไหม ว่าเอ๊ะ มันคนมันห้ามความคิดได้เหรอเนี่ย แรกๆเนี่ยตอนเป็นนักเรียนเนี่ยปฏิเสธแล้วโอ้โหไม่มีทางหรอกหยุดความคิดใครจะไปหยุดความคิดได้ นะ ใครมาสอนเรื่องนี้ตลกแล้วเป็นไปไม่ได้ปฏิเสธเลย มันต้องคิด แล้วก็เราก็คิดเองเอา คิดอสุภะดีกว่านะ ตอนแรกๆก็ถูกสอนเรื่องอสุภะมา ก็เอามาคิดเรื่องอสุภะไอ้การจะคิดจะทิ้งความคิดเนี่ยไม่มีอยู่ในหัวเลย ไม่มีทางเลยความคิดมันโอ้โห ทั้งวันคิดทั้งวันนะ เนี่ยความที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักไม่คุ้นเคย เราก็จะปฏิเสธไปแล้ว นะ นานนานใช้เวลา ดังนั้นแรกๆเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเบรกมันให้อยู่ก่อนแค่ให้มันหยุดคิดเนี่ย อาตมาสู้ๆมาตรงเนี้ยก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อไม่ต้องคิดอะไรมากบอกกับตัวเอง เอาแค่ รู้ลมไม่ได้วันหนึ่งก็พอแล้ว นะให้มากขึ้นนะให้ถี่ขึ้น นะแค่นั้นนะเนี่ย
ครับผมก็สังเกตเหมือนกันเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีบางเรื่องมันกลับมาได้เร็วมาก
อืม
แต่บางเรื่องนี่โหคิดแบบมันมากเลยไปยาวจนเราก็
อืม
ลืมไปเลยแล้วก็ ถึงอ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ยก็กลับมาแต่ว่าความต่างเนี่ย มันมากผมก็เลยใช้เป็นบรรทัดฐานกับตัวผมเองไม่ได้ว่า ความเร็วในการกลับมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องที่เราคิด
ใช่ใช่
นะฮะ
เรื่องที่เราคิดและเรื่องที่เราคิดก็ขึ้นอยู่กับตัวสังโยชน์ไง ถ้าเราคิดในเรื่องที่เป็นสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยละยาก มันจะคอยกลับมาเรื่อยทิ้งไม่ค่อยลง แต่ถ้ามันเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำมันจะทิ้งง่าย ให้สังเกตตรงนี้อีก บางเรื่องทิ้งง่ายบางเรื่องทิ้งยาก แล้วก็ ถึงเรื่องนั้นจะทิ้งยากโยมก็ตรวจสอบเลยที่สุดมันต้องทิ้ง นะ ต้องลองดูอย่างนั้น ยังไงมันก็ดับของมันยังไงมันก็เปลี่ยนเรื่อง เช่นว่าโมโหไอ้คนนี้มากๆเนี่ย นะนึกทีไรต้องนึกหน้าไอ้คนนี้ขึ้นมาทุกทีแบบ ที่โยมบอกมา ก็ให้เลยบอกให้เขาเดินจงกรมไปแล้วนึก แต่ไอ้เรื่องเนี้ยนะ แล้วบอกในใจอย่าเปลี่ยนเรื่องนะ เดินมันเป็นชั่วโมงเนี่ยอย่าเปลี่ยนนะ เดี๋ยวจะรู้ว่ามันเปลี่ยน นะ มันก็นึกเรื่องเดียวไม่ได้
ก็เขาเล่าขนาดว่าเวลาแบบความโกรธที่มันพุ่งพล่านที่บอกว่าเกลียดคนนี้มากแต่ทุกกิริยาอากับทุกอากัปกิริยาของคนที่เขาเกลียดเนี่ยเขาแบบ memory ในหัวตลอดเวลาจะเดินก้าวเท้าซ้ายเท้าขวากำลังทำอะไรเนี่ยมันอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาค่ะ
อืม ใช่
ซึ่งมันก็คงจะเป็นอันนั้นนะคะที่ทำให้เขารู้สึก มากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ปล่อยที่จะแบบใช้ภาษาในการมองไปคอยติดตามคนที่ตัวเองไม่ชอบ
ใช่ มันกับความคิดคิดแล้วมันคิดเครียดแค้นปรุงนะเนี่ย แต่ก็ให้เขาพิสูจน์เลยว่าธรรมะพุทธเจ้าตรงแน่นอนว่าที่สุดมันต้องดับ จับมันมาคิดเรื่องเดียวเนี่ยเดินจงกรมคิดมันแต่เรื่องเดียวแล้วบอกมันนะอย่าเปลี่ยนเรื่องนะที่สุดมันก็เปลี่ยน ไม่มีจิตอะไรที่มันไม่วางเรื่องใด พอเปลี่ยนเรื่องดึงกลับมาคิดในเรื่องนี้ใหม่อย่าเปลี่ยนไปเรื่องอื่นให้มันคิดเรื่องที่สุดมันก็เบื่อ เอียนเหมือนกันนะถ้าเราก็จะเป็นปัจจตังอ๋อเรื่องอะไรก็ตามยึดมั่นขนาดไหนที่สุดมันก็เปลี่ยน นะเพราะนั้นทิ้งมันแต่แรกดีกว่ามันคิดมาปุ๊บทิ้งเลยไม่ต่อ ไม่คิดต่ออย่างเงี้ย พอบอกไม่คิดต่อที่มันเสียดายกันนะยังคิดไม่มันเลยกำลังคิดมันเสียดายนะ นะ <laughs> ใช่ สัตว์มีอะไรเป็นที่มายินดียินดีแล้วในอะไรนี่สไตล์